เราอยู่ที่ตำบลแม่กองอำเภออุ้มผาง
จังหวัดตาก
จังหวัดตาก รีสอร์ทอะไรครับเนี่ย
กัญญพักการ์เด้นรีสอร์ท
ครับ เรา วันนี้มาพบกับท่านประธานชมรมการท่องเที่ยวอุ้มผาง
ครับ
พบปะพูดคุยกัน
ครับ
ในเรื่องเมนูอาหาร
และการท่องเที่ยว
และการท่องเที่ยว
ครับ
นะครับ วันนี้เป็นยังไงฮะบรรยากาศทั่วไป
บรรยากาศวันนี้คือช่วงนี้มันจะเป็นช่วงใกล้จะเป็นฤดู high season ของอำเภออุ้มผางนะครับ ปกติเราจะเปิดน้ำตกทีลอซูช่วงเดือนตุลาคม
อืม
แต่ปีนี้เราเปิดก่อนหนึ่งเดือนคือเดือนกันยานะครับ ก็เริ่มจะมีความคึกคักเกิดขึ้นนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นเดือนหน้าแล้วจะคึกคักมากมายนะครับ จะมีคนเข้ามาเที่ยวชมน้ำตกทีลอซูกันเยอะครับ
แล้วช่วงเนี้ยท่านประธานที่อุ้มผางมีอะไรน่าเที่ยวบ้าง
ช่วงนี้ก็มีน้ำตกทีลอซู น้ำตกแปโตซู แล้วก็พิศวงตานกฮูก
อืม
ครับ
แล้วที่ล่องเรือยางเป็นไงบ้างครับ
ล่องเรือยางก็เป็นอีกไฮไลท์หนึ่งของการมาที่อุ้มผางนะครับ ก็จะเจอน้ำตกทีลอจอ น้ำตกสายรุ้งนะครับ เป็นสิ่งสวยงามของอำเภออุ้มผางครับ
ยังไงท่านประธานเชิญชวนนักท่องเที่ยวมาเที่ยวหน่อย
ครับ ก็อยากเชิญชวนนะครับ อุ้มผางมีสิ่งดีๆหลายหลายอย่างนะครับ ที่เน้นธรรมชาตินะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำตก ไม่ว่าจะเป็นทะเลหมอกนะครับ ที่ดอยหัวหมด แล้วก็ดึงเดียวในโลกคือพิศวงตานกฮูกครับผม ที่อำเภออุ้มผางนี้แห่งเดียวครับ